นี่กินอันนี้ เนี่ย ต้นอันนี้รู้จักหรือเปล่า ต้นอะไรนะ ต้นข่าขาว หลวงพี่ต้นน่าจะเอามาปลูกบ้างนะเนี่ย เอาจริงอ่ะ
พ่อแกจะสวดมนต์ไหมนี่
ก็ต้องกินข้าวก่อนไม่ใช่เหรอ
กินข้าวก่อนใช่ไหม
ฉะนั้นเราต้องรีบเสร็จตั้งแต่ประมาณหัวเย็นแหละ ให้แกกินข้าวเสร็จแล้วก็ให้แกไปสวดมนต์ไหว้พระ
นั่นแหละ
ไปเพราะพวกเรามาเราอยากให้ทำให้เขาเสียการสวดมนต์แล้วตอนนี้เขาไปสวดมนต์ปุ๊บแล้วก็ออกไปดูแสงสีเสียงของเรา
ใช่ ใช่
ค่ะ มันจะได้ทั้งสองฝ่ายเขาก็สวดมนต์แล้วก็จะได้เข้านอน เจ๊อุ่นกงอุ่นแกงไปนะ แต่ถ้าของพ่อนั้นอาจจะใส่ตู้ไมโครเวฟก็ได้ ใส่จาน
เนาะเพราะว่ามันเหลือไม่เยอะนะของของพ่อนะ
เออเออเพราะว่าเหลือไม่เยอะ
ใส่ถูกให้หูอ่ะ ก็น้ำเดือดแล้วนะคะ
จ้าจ้า พี่รีแก๊สลงนิดนึง เดี๋ยวหนูทำอันนี้นิดนึง
น้ำเดือดแล้ว
จ้าแป๊บหนึ่งจ้า เจ๊อุ่นแกงก่อนไปเอกอุ่นแกงของพวกเราก่อนไปเอาหม้อนั้นลงก่อน เอาหม้อผักลงก่อน แล้วก็ส่วนพริกนะ ส่วนพริกน่ะ มันจะมีน้ำเดือดเดือดแล้วเราต้องใส่น้ำแล้วก็เข้าไปในตู้ไมโครเวฟให้มันเดือดร้อนๆนิดหนึ่งน่ะ ถ้างั้นมันจะกินกับผักไม่อร่อยอ่ะ ผักมันก็ต้องไอพริกมันก็ต้องอุ่นนะ พริกนะอันใหม่ก็ต้องอุ่นนะ อือหือ นิดหนึ่งนะคะ เคลียนบายให้ เคลียนบายหรือยัง เคลียนบายหรือยัง กำลังอุ่นแกงให้อยู่ ข่าขาว
เอาไปเข้าพระ
ฮะ
พระ
ทำผักลวกกินตอนเย็น
ด็อกเตอร์ไอ้แกงของพ่อน่ะ มันมีปลาเหลือนิดนึงเราใส่ตู้เย็นไว้หรือไงอ่ะ
แกงของพ่อเหรอ
ใช่เพราะว่าตัวนั้นมันก็ชิ้นใหญ่แล้ว นี่นี่ดูก่อน
ตัวนี้เอาใส่ตู้ไมโครเวฟทั้งหมดเลย ดีกว่า แล้วก็ถ้ากินไม่หมดก็คงจะเสร็จวันนี้แหละ
บอก
แต่พรุ่งนี้เช้าก็เดี๋ยวท่านต้นคงจะจัดการเพราะมีหลายตัวให้ท่านอยู่
แต่ว่าถ้วยนั้นคือมันพอดี
มันเต็มแล้วนะ
เต็มแล้ว
ก็ใส่ตัวนี้เอาใส่ของพวกเรา
เอารวมเลยเนาะ
เอารวมของพวกเรา
เพราะว่าของนั้นมันชิ้นใหญ่ ที่จะได้ล้างหม้อ
ฮ่าได้กินแล้ว อร่อย อร่อย กินกับพริก เจ๊ดูพริกซิว่าพริกเราเลยอยู่เยอะไหม
อะไรนะ
พริกมันเลยอยู่เยอะไหม เยอะอยู่เนาะ
เยอะค่ะ
โอเค
บายหรือยังคะ
ยังเลยค่ะกำลังทำอาหารอยู่
เอาแกงปลากุ้งน้อยมาให้
แกงปลากุ้งน้อย
กุ้งน้อยน้อยกุ้งฝอย
วันนี้ขายดีไหมคะพี่
จ้าเรื่อยๆจ้ะ
โอ้ดีจังเลย
เหมือนรถขายอู่
เหมือนรถขายองค์ไปเรื่อยๆนะ
ใจอันนี้หมอห้าไรนะบัด เงียงเขียว
อ๋อจ้ะ
โอเค
มาทำผักเหรอ
จ้ะ เป็นแม่สีเรือนก็
ค่ะ
ต้องเข้าใจนะคะ <laughs> ชาวเราจะเป็นเมียใครก็ต้องฝึกหัดอย่างเงี้ยแหละค่ะเพื่อความอยู่รอดของชีวิตนะ ตอนเย็นนี้เราไปดูแสงสีเสียงไหม ดูสักชั่วโมงหนึ่งที่เมืองต่ำแล้วหนูก็จะได้มาส่ง ไปดูสักหน่อยว่าเขาจะแสดงอะไร เนาะพี่เอิร์ลจะไปด้วย
ต้อง
กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปกัน
แป๊บหนึ่งนะ
ต้องกินข้าวกินอะไรให้เสร็จก่อน สักประมาณก่อนทุ่มนึงประมาณ6:30เราก็ออกไปกัน
อันนี้ไม่ใช่6 โมงแล้วนี่
เออนั่นแหละนี่แหละเนี่ยค่ะหนูกำลังจะเริ่มต้มเริ่มอะไรให้พ่อทานข้าวด้วยกันเนี่ยแล้วก็ทานข้าวเสร็จแกก็จะได้ขึ้นสวดมนต์แล้วพวกเราก็จะได้ออกไป เที่ยวแสงสีเสียงไปรอบวงรอบเบากันเนาะค่ะเนาะ <laughs>
เดี๋ยวไปดูลูกค้าก่อนนะจ๊ะ
โอเคจ้ะจ้ะจ้ะ
จ้ะ ไปอาบน้ำกัน ก็ระวุ่นทั้งวันนะ
เออระวนทั้งวันเหมือนกันวันนี้โอ้ยหนูไปเดินสายจนตัวดำหมด เจ๊อันนี้แกงเสร็จแล้วก็ลงต้มได้เลยเด้อ
เสร็จแล้วมันร้อนมากแล้วกำลัง
อ่ะ ลงต้มนะคะ
แต่น้ำมันไม่เดือดแล้วนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาลงอันนั้นมาแล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาก็เอาเคาะอันนั้นใหม่เดี๋ยวหนูจะไปดูว่ามันใช้ได้หรือยัง
มันต้องให้เดือดก่อนค่อยลงหรือว่าลงได้เลย
เอาให้เดือดก่อนค่อยลงดีกว่าให้อันนี้แกงก่อน อันนี้มีสรรพคุณนะคะสรรพคุณที่ดีต่อร่างกายหนึ่งก็คือ เลือดลมนะคะไหลเวียนเลือดไหลเวียนในร่างกายดีนะคะแล้วก็เป็นยาระบายอย่างดีนะคะแล้วก็ทำให้เลือด สูบฉีดนะคะแล้วก็ให้ระบบการไหลเวียนทุกอย่างนะคะดีขึ้นมาแล้วก็แก้โรคกระเพาะด้วยนะคะแล้วก็ขับลมด้วยนะคะแล้วก็ขับสารพิษออกจากร่างกาย ด้วยนะคะแล้วตอนนี้เรามีไขมันตกค้างอะไรยังไงอันนี้จะเป็นยาร้อนที่ เหมือนลักษณะว่าช่วยในการ ลดไขมันในร่างกายหรือดูดซึมไขมันในร่างกายด้วยก็ดีเหมือนกันนะคะเป็นยาสูตรโบราณนะคะ ขิงเป็นข่าขาวนะคะ
เอาออกมาเลยไหมนี่
ค่ะเอาออกมาเลยจ้าตั้งไว้เลย